สวัสดีครับ ผม Taksin Watcharawittayakul แม่ รายงานจากสนามกอล์ฟเอกชัย <laughs> มาตีทุก มีโอกาสก็มาตีเกือบทุกอาทิตย์ ที่กรีนหลุมหนึ่งของสนามกอล์ฟเอกชัยนะครับ ผมตีช็อตหนึ่งซ้ายไปแฟร์เวย์หลุมสองก็ต้องแหกซ้ายไปแฟร์เวย์หลุมสองอีก ตีข้ามกลับมาแล้วก็ตีสี่ on อยู่ไกลๆทางซ้ายนู่น โอเคครับ เดี๋ยวก็มาดูกัน เราก็อยู่ตรงหลุมสองแล้วนะครับ หลุมนี้ยากสุดของสนามเอกชัยแฮนดิแคป1แต่ผมวันนี้ตีไม่ดีไม่ได้เล่นมา2 อาทิตย์ <laughs> รวบซ้ายตลอด tee off รวบซ้ายตลอด ตีกับพี่ชายผมนะครับแม่ เฮียอี้เฮียอี้ เฮียวันลบ วันนี้อากาศดีมากเลย โอ้โหอุณหภูมิประมาณ น่าจะ25นะ 25.5 เหมือนห้องแอร์ ลมก็ดี มีอย่างเดียวที่ไม่ดีคือสกอร์เรากับพัตเตอร์ใหม่สกอตตี้คาเมรอนของเรา ซัด3 พัตไป 2-3 หลุมแล้ว เราอยู่หลุม4แล้วแหมตะกี้ชิป2มันทนลมอย่างแรงโอ้นี่ลมแรงจริงๆโบกี้ไปได้หลุมนี้เอาตัวรอดไป ชิปพาไม่ลง นี่ก็เฮียวัน จะนานหน่อย หญ้ายาวพอดี ตอนนี้เราก็มาอยู่ถึงหลุม8และคอร์ส A ของเอกชัย แน่ วันนี้ความจริงตีพอใช้ได้นะ ไปออก9หลุม2แฮนดิแคป1หลุมเดียวนะ พามันก็พอได้นะเนี่ยนี่1วัน on เห็นไหมพา3วัน on ลูกข้างบนนั่น เรามาอยู่หลุม9คอร์ส A เนี่ย หลุมนี้สมัยก่อนต้นไผ่ต้นนี้จะ
เดี๋ยวนี้ไม่
สูงสูงเดี๋ยวนี้ตัด
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วไม่มองไม่มอง
เหลือเป็นพุ่ม
เดี๋ยวนี้กูมองแล้วแม่งไม่อันตรายแล้วไอ้เหี้ยเมื่อก่อนไปทางซ้ายอันตราย
แค่นี้เลย ตีง่ายขึ้นบานเบอะเลย
ไม่ใช่เขาเอาพวงมาลัย
สวัสดีครับตีจบไปแล้ว9หลุมแม่ ตะกี้นี้ มี4พาโอ้โห
จบแล้วเนี่ยตายเนี่ยเดี๋ยวบอกจบแล้ว9หลุมจบแล้ว9หลุมจบแล้ว เดี๋ยวต่อไปจะขึ้นรอบที่2
ใช่ใช่ใช่โอ้โห
จบแล้ว 9หลุม
ตีซัดเกินไป10 ทีโอ้ตายไม่รู้มาลงทำไมอายเขาไขหน้าเขาเนาะ
ตีดีทุกคนวันนี้ตีดี
หลุม 1คอร์สบีนี่เดี๋ยวนี้เป็นตะข่ายขึงเต็มไปหมดเลยเห็นไหม
และซิ่งวันนี้แจกรางวัลเยอะ วันฮาโลวีนนี่วันเกิดวันเกิดอะไรนะซีฟู้ดไง
เพราะว่ามีตึกแถวมาสร้างอยู่ข้างๆสนามตรงนู้น
วันนี้วันเกิดของรัสซีฟู้ด
แต่เดิมตรงนี้มีแต่ต้นไม้ต้นสน
มันจัดงานแจกของแหลกเลย
สูงๆเดี๋ยวนี้ต้องเป็นตะข่าย
เมื่อคืนนี้เหรอ
เป็นภาษียาวแหม
เดี๋ยวให้หน่อยไม่รอบมีรางวัล นอน
ถ้าออกัสตามี Amen Corner เอกชัยนี่ก็คือ Amen Corner ของเอกชัย คือหลุม3 course B กับหลุม4 2หลุมนี้แหละ ถ้ารอดมาได้ปลอดภัย โดยไม่หลุดอะไรรุนแรงก็จะโอเค หลุมนี้ถ้านักกอล์ฟมือใหม่ที่ tee off ไม่ไกลก็จะยากมาก เพราะว่าเห็นไหมน้ำแล้วก็ไปถึงกรีนก็จะเป็นน้ำโอ้โหหลุม 13 เนี่ย Amen Corner ผมเรียก Amen Corner เลยตรงนี้ 2 หลุมเนี่ยต่อกันยากๆหลุมตะกี้เรารอดมาด้วยโบกี้ไปแล้ว แล้วก็ผ่าน2หลุมยากมาด้วยโบกี้โบกี้นี่เรามาอยู่ 13 14 15 ละหลุม 15 วันนี้อากาศดีมากๆ
รู้ดิ
เราก็เดินทางมาถึงหลุม 18 ละ ตอนนี้เราตีเกินอยู่ 6 ที 8 หลุมเกิน 6 ทีก็โอเคนะสำหรับสนามเอกชัย โอ้โห course B ซึ่งจัดเป็น championship course ยากที่สุดใน 3 คอร์สของสนามนี้ สวัสดีครับแหมก็จะจบแล้ว เล็กหลุมเดียว tee off ไปไม่ตกน้ำด้วย ใช้ได้ใช้ได้พอทนพอทน